บรรยากาศเด้อพี่น้องนะครับผมอยู่ท้องไฮ่ท้องนานะครับผม นะครับไปเฮ็ดงานอยู่ไกลนะครับไกลเมืองนะครับคือฮอด บ้านเจ้าของกับฟ้าวมาเบิ้งนะครับผมตรงนี้นะครับผมสุดท้ายแล้วอายุหลายเฮาก็กลับมาอยู่นำพ่อนำแม่คือเก่านะครับผมตรงนี้เฮาสร้างเฮาแปลงไว้ดีที่สุดเด้อพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมช่วงยามแล้งกะเลี้ยงโง่พี่น้องเอ้ยนะครับผมเฮาบ่ต้องคิดอย่างหลายนะครับผมการเอ่อเป็นสาวไฮ่สาวนานะครับผมตรงนี้ดีกว่าเฮาไปซื้อเขาอยู่ไดนะครับเฮ็ดหน้าเฮาก็ บำรุงรักษาเอานะครับผมนี่ครับผู้ใดเลี้ยงโง่นะครับมีหญ้าแบบนี้นะครับเอาให้นะครับตัดให้งัวนะครับผมดีที่สุดเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าอย่างนะครับงัวกินหญ้านะครับแล้วก็ขี้ออกมาขี้ก็เอามาเป็นปุ๋ยใส่หน้านะครับใส่ยางใส่ปาล์มโอ้ยหลายๆอย่างนะครับ นะครับดีกว่าซื้อปุ๋ยอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ว่านปุ๋ยเด้เอาขี้โง่ใส่ซื้อนะพี่น้องนี่ครับผมหากระใส่แต่ว่าใส่เฮาบ่ต้องใส่หนานะครับใส่บางๆเอานะครับนี่ครับบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับเถียงนาน้อยนะครับผมตรงนี้นะครับ เอออันนี้เถียง อ่าคนข้างนะครับข้างศูนย์เด้อนะครับผมนี่เพิ่นเป็นเถียงนี้แต่ของผมมันจะอยู่ปูนนะครับผมอยู่ปุ๊ไกลๆพูนนะครับมื้อนี้มาตัดหญ้าให้งูนะครับครับผมนี่เฮาเอ็ดสร้างเอาแปลงเอานะครับผมเออถ้ามีโง่ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างเขาตัดหญ้ากลางหน้าคันหน้าเฮานี่นี่มันแบบนี้อันนี้ผมตัดให้โง่ด้วยครับนี่ครับผมมันกระแปนนะครับดีกว่าเฮาทิมนะครับทิมหญ้านะครับอันนี้ก็เอา ให้งูมันกินนะครับผมตรงนี้เด้อนะพี่น้องนี่ครับผมฝากด้วยบรรยากาศดีมากครับอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับบ่มีกินหยังนะครับผมนะครับปลอดสารพิษแน่นอนนะครับผมตรงนี้เออนะครับเฮานอนหน้านอนไร่นอนนานี่บ่ได้ลักไหลหยังได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาเสียงงูเสียงควายกระแลงนะครับผมตรงนี้นะครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนสำบายดีเด้อครับ